HinWa Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูบลูเบอร์รี่ชีสบิสกิตกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เราก็นำครีมชีสออกมาจากตู้เย็น วางทิ้งไว้ให้เขานิ่มๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตีง่ายขึ้น แล้วก็เติมนมข้นหวาน 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ ตีให้เข้ากัน หรือถ้าใครไม่มีเครื่องก็ใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ ตีให้เข้ากันจนเนื้อเนียนเลยนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มขึ้นฟูดูเนียนขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวตีไปอีกสักพักก็น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็นำครีมชีสนะคะ ใส่ในถุงบีบนะคะ แล้วเราก็เอามาบีบลงบนแผ่นบิสกิตที่เราเตรียมไว้ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ครีมชีสจะบีบมากน้อยก็ตามใจเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อย จากนั้นเราก็ตักบลูเบอร์รี่กระป๋องนะคะ วางไปตรงกลาง ชอบมากชอบน้อยก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่เลย เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากเลย แล้วก็ไม่เสียเวลามากด้วย เราใช้บิสกิตแทนตัวฐานที่เป็นพายแบบที่เราเคยเห็นกันนะคะ ใช้บิสกิตจะทำให้ประหยัดเวลาในการทำ แต่ความอร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ กับฐานที่เป็นพาย เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้HinWa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ